นิทานเรื่องมดน้อยกับภูเขาแห่งความหวัง ในป่ากว้างใหญ่มีรังมดเล็กๆตั้งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ในรังนั้นมีมดน้อยชื่อว่าอันนา อันนาเป็นมดที่มีความฝันยิ่งใหญ่ เธออยากปีนขึ้นไปถึงยอดของภูเขาแห่งความหวัง ภูเขาสูงเสียดฟ้าที่สัตว์ในป่าต่างพูดถึงว่า ไม่มีใครสามารถไปถึงได้ เพราะมันสูงชัน เต็มไปด้วยอุปสรรคและอันตราย สัตว์หลายตัวหัวเราะเมื่อได้ยินความฝันของอันนา เจ้าเป็นแค่มดตัวเล็กๆ จะปีนขึ้นไปภูเขาสูงนั้นได้อย่างไร ภูเขานั่นยังไม่มีใครไปถึงยอดได้เลยนะ อันนาอย่าฝันลมๆแล้งๆเลย แต่อันนาไม่ได้ตอบโต้ เธอเพียงยิ้มเบาๆ และพูดว่า ก็เพราะมันยาก ก็ต้องลองไงล่ะ อันนาเตรียมตัวเป็นเดือนๆ ฝึกปีนป่าย เลือกทางที่ปลอดภัย และเรียนรู้จากธรรมชาติรอบตัว เช้าตรู่วันหนึ่ง เธอออกเดินทาง แม้จะไม่มีใครมาส่ง ไม่มีเสียงปรบมือให้กำลังใจ เธอก็ยังมุ่งหน้าไปยังภูเขาแห่งความหวังด้วยหัวใจแน่วแน่ ในวันแรก เธอเดินช้าๆไปถึงเชิงเขา เหงื่อไหลเต็มไปหมด แรงเริ่มหมด ในวันที่สอง เธอพบกับพุ่มไม้หนามที่ขวางทาง ในวันที่สาม เธอพลัดตกลงจากก้อนหินเล็กๆ บาดเจ็บที่ขา เธอเริ่มสงสัยในตัวเอง หรือพวกเขาพูดถูก ฉันมันก็แค่มดน้อยตัวหนึ่ง ในคืนหนึ่ง ขณะอันนานอนหลบฝนใต้ใบไม้ใหญ่ มีผีเสื้อสีฟ้าสดใสมาบินเกาะบนกิ่งไม้ ผีเสื้อมองลงมาด้วยแววตาอบอุ่น เจ้ามาทำอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะ ผีเสื้อถาม ฉันกำลังพยายามปีนภูเขา แต่ฉันว่าฉันไม่ไหวแล้วล่ะ ฉันเล็กเกินไป ฉันเจ็บ และไม่มีใครเชื่อว่าฉันจะทำได้ ผีเสื้อหัวเราะเบาๆ แล้วเจ้าเคยถามตัวเองหรือยังว่า มันอยากไปต่อหรือเปล่า อันนาเงียบไปสักพัก ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ อยาก ฉันยังอยากเห็นยอดเขานั่น ผีเสื้อยิ้ม งั้นก็จงเดินต่อไปเถิด แม้จะไม่มีใครเชื่อในตัวเจ้า ขอแค่เจ้าเชื่อในตัวเอง เท่านั้นก็พอแล้ว คืนนั้นอันนาหลับอย่างสงบ พร้อมแสงแห่งกำลังใจที่เริ่มส่องประกายในหัวใจอีกครั้ง จากวันนั้นอันนาเดินต่อ แม้จะล้มบ้าง หยุดพักบ้าง แต่เธอไม่หันหลังกลับ เธอเจอกับฝนตกหนัก ลมแรง และแม้แต่แมลงปอตัวใหญ่ที่เกือบจะโฉบเธอไป แต่ทุกอุปสรรคก็ทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น ตลอดทางมีสัตว์หลายตัวที่เคยหัวเราะเยาะ เริ่มเอาใจช่วย เฮ้ย อันนา ยังไม่ยอมแพ้หรอ ไปให้ถึงนะ แม้ไม่มาก แต่คำเหล่านั้นก็เติมพลังใจให้อันนาไม่น้อยเลย แล้วในเช้าของวันที่ 30 อันนาก็ไปถึงยอดเขาแห่งความหวัง ที่นั่นเธอมองเห็นป่ากว้างใหญ่ เบื้องล่างถูกปกคลุมไปด้วยหมอกสีขาวนวล ท้องฟ้าเปิดกว้าง แสงแดดอ่อนๆสาดลงมาเหมือนรางวัลจากธรรมชาติ อันนาน้ำตาคลอ มองลงไปข้างล่างแล้วพูดกับตัวเองเบาๆ ฉันทำได้ ไม่ใช่เพราะฉันใหญ่โต ไม่ใช่เพราะฉันแข็งแรง แต่เพราะฉันไม่ยอมให้คำพูดของใครมาดับแสงในหัวใจฉัน เธอรู้แล้วว่ากำลังใจที่แท้จริง ไม่ใช่เสียงตบมือจากคนอื่น แต่มันคือเสียงเงียบๆจากข้างในที่คอยกระซิบว่า อย่ายอมแพ้ เรายังไปได้อีกนิดนะ ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ การเดินทางของชีวิตอาจไม่ง่าย และไม่มีใครรับรองว่าเราจะถึงเป้าหมายเร็วแค่ไหน แต่หากเราเชื่อในตนเอง และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆ แม้เราจะเป็นเพียงแค่มดน้อยตัวหนึ่ง เราก็สามารถไปถึงยอดภูเขาแห่งความหวังได้เช่นกัน